สวัสดีครับ ผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับ ผมพาท่านมาเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาเขมรกัมพูชานะครับ เป็นวิดีโอต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เป็นการแปลเพลง More Than I Can Say ของ Leo Sayer นี่นะครับ วิดีโอที่แล้วมีอยู่หน้าเดียวนะครับ วิดีโอนี้มีสองหน้าก็คือทำเพิ่มจากวิดีโอที่แล้ว หน้าหนึ่งนี่ก็เหมือนกับวิดีโอที่ผ่านไปนะครับ ជំរាបសួរបាទខ្ញុំបានមានខ្ញុំនាំអ្នកថៃអ្នកខ្មែរមករៀនភាសាអង់គ្លេសហើយនិងភាសាថៃភាសាខ្មែរក៏ពាក្យស័ព្ទគឺជាវីដេអូបន្តពីវីដេអូផតតមាញ់ណាវីដេអូនេះមានពីទំព័រវីដេអូផតតមាញ់នោះមានតែមួយទំព័រម្ដងឯងខ្ញុំធ្វើបន្ថែមអ្នកខ្មែរក៏ស្ដាប់បានអ្នកថៃក៏ស្ដាប់បានគឺរៀនពាក្យពាក្យភាសាអង់គ្លេសហើយនិងភាសាថៃភាសាខ្មែរកម្ពុជាយើងผมจะอ่านไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายทีหลังนะครับ More than I can say มากกว่าที่ฉันสามารถพูดออกมาได้ เพลง More than I can say Leo Sayer หรือ Leo Sayer ច្រើនជាងដែលខ្ញុំអាចនិយាយចេញមកបាន Wo wo ye ye I love you more than I can say ฉันรักคุณมากกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកច្រើនជាងដែលខ្ញុំអាចនឹងនិយាយចេញមកបាន I love you twice as much tomorrow ฉันจะรักคุณมากขึ้นเป็นสองเท่าวันพรุ่งนี้ ខ្ញុំនឹងស្រឡាញ់អ្នកច្រើនឡើងទ្វេដងថ្ងៃស្អែក Oh love you more than I can say โอ้รักคุณมากเกินกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ โอ้ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកច្រើនជាងដែលខ្ញុំអាចនឹងនិយាយបាន វវយេយេខ្ញុំនឹកអ្នករៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំនឹកអ្នករៀងរាល់ថ្ងៃ I miss you every single day ฉันคิดถึงคุณทุกวันเลย Why must my life be filled with sorrow? ทำไมชีวิตของฉันจะต้องเต็มไปด้วยกับความเศร้านะ ហេតុអ្វីជីវិតរបស់ខ្ញុំចាំបាច់ត្រូវពោរពេញទៅដោយជាមួយអផ្សុក Oh love you more than I can say. โอ้รักคุณมากเกินกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ អូស្រឡាញ់អ្នកច្រើនជាងដែលនឹងអាចនិយាយចេញមកបាន Oh don't you know I need you so? คุณไม่รู้เหรอว่าฉันต้องการคุณมาก អ្នកមិនដឹងឬទេថាខ្ញុំត្រូវការចង់បានអ្នកខ្លាំង Oh tell me please I gotta know. โปรดกรุณาบอกฉัน ฉันจำเป็นต้องรู้ សូមមេត្តាករុណាប្រាប់ខ្ញុំ ខ្ញុំចាំបាច់ត្រូវដឹង Do you mean to make me cry? คุณหมายความว่าอยากทำให้ฉันร้องไห้หรือ តើអ្នកមានន័យថាចង់ធ្វើឲ្យខ្ញុំយំមែនទេ Am I just another guy? ฉันเป็นเพียงแค่คนอื่นอีกคนหนึ่งหรือเปล่า ខ្ញុំគឺជាត្រឹមតែគ្រាន់តែអ្នកដទៃអ្នកផ្សេងមួយនាក់ទៀតមែនទេ វវយេយេ ผมจะกลับมาอธิบายนะครับខ្ញុំនឹងត្រឡប់មកពន្យល់คำว่าเพลงภาษาเขมรพูดว่า บอทหรือบอทจำเรียงนะครับคำว่าเพลงในภาษาไทยเขมรพูดว่าบอทหรือบอทจำเรียง ถ้าเขมรพูดว่าเพลงเขียนด้วยพอสำเภานะครับเขมรพูดว่าเพลงหมายถึงดนตรีมีค่าเท่ากับดนตรีมีค่าเท่ากับดนตรีก็คือ music ถ้าเขมรพูดว่าเพลงนะครับแปลว่าดนตรีก็คือมีค่าเท่ากับดนตรีแต่ถ้าเพลงในภาษาไทยเขมรต้องพูดว่าบอทหรือบอทจำเรียง More than I can say ภาษาไทยมากกว่าที่ฉันสามารถพูดออกมาได้คำว่า can แปลว่าสามารถจุดๆๆได้นะครับคำว่า can ภาษาอังกฤษแปลว่าสามารถจุดๆๆได้ก็คือตรงจุดๆๆนั้นใส่กริยาเข้าไปคำว่าสามารถนี่ภาษาเขมรใช้คำว่าอาจอาจถ้าคนไทยก็พูดว่าอาจไม่ใช่อาจจะนะครับถ้าอาจจะเขมรว่าแพหนึ่งกวงหนึ่งถ้าคำว่าอาจจะในภาษาไทยเขมรเขมรว่าปะแฮหนึ่งกวงหนึ่งก็คือประมาณว่าคงจะประมาณนี้นะครับ มอร์แดนไอแคนเซ มากกว่าที่ฉันสามารถพูดออกมาได้ ภาษาไทย ภาษาเขมร เจริญเจียงแดขยมอาจนิยายแจงโมกบาน เจริญมากเจียงกว่าแดที่ขยมฉันหรือผมอาจสามารถนิยายพูดแจงออกโมกมาบานได้ I love you more than I can say ฉันรักคุณมากกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ ฉันหรือผมขยมภาษาเขมรกัมพูชา ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงพูดว่าขยมนะครับ ถ้าเขมรภาษาเขมรสุรินทร์ผู้ชายขมาดขมาดมาจากคำว่าขยมบาท คนกัมพูชาก็พูดขยมบาท แต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดมันยาว มันจะขยมบาทนี่มันจะแปลว่ากระผมอย่างเงี้ยมันยาวแล้วมันก็พูดยาก เขาก็เลยพูดว่าขยมขยมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงกัมพูชานะครับ แต่ว่าถ้าเขมรฝั่งไทยเขมรสุรินทร์ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยนะก็ผู้หญิงก็คือขยมผู้ชายก็ขมาดขมาดก็มาจากขยมบาทนั่นแหละ แต่ถ้าเขมรฝั่งไทยก็จะผู้ชายเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าขยมนะครับ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับ I love you more than I can say ฉันรักคุณมากกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ ภาษาเขมรว่าขยมสรลัญเนี่ยเจริญเจียงแดขยมอาจหนึ่งนิยายแจงโมกบาน I love you twice as much tomorrow ฉันจะรักคุณมากขึ้นเป็นสองเท่าวันพรุ่งนี้ ภาษาเขมรว่าขยมหนึ่งสรลัญเนี่ยเจริญเลิงตะเวดองทงไงแซกขยมฉันหรือผมจะหนึ่งรักสรลัญหรือสเนก็ได้คำว่ารักพูดว่าสระสรลัญหรือสเนก็ได้ คุณก็คือเนี่ย ถ้าผู้ชายก็โลกก็ได้ แต่คำว่าโลกใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงในกรณีบางกรณีนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันอยู่ ผู้หญิงจะต้องเรียกผู้ชายว่าโลก หรืออาจจะเรียกว่าเนี่ยก็ได้ แต่ผู้ชายจะไม่เรียกผู้หญิงว่าโลกนะครับ นอกจากว่าเป็นเป็นท่านหญิงอะไรอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าโลกสไลมากแปลว่าเจริญขึ้นเลิงเป็นเจียสองปีหรือทเวก็ได้สองเท่าก็คือทเวดอง อันดองแปลว่าครั้งนะครับ ดองแปลว่าครั้ง คนไทยเรียกว่าทเวก็คือทวีทวีคูณ ภาษาเขมรเรียกว่าทเวดอง ก็คือสองเท่า คนไทยเรียกว่าทวีคูณหรือสองเท่า ดองแปลว่าครั้ง วันทงไงสะแอกพรุ่งนี้ทงไงสะแอกก็คือวันพรุ่งนี้ Oh love you more than I can say โอ้รักคุณมากเกินกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ ภาษาเขมร โอ้ อ้อ ខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកច្រើនជាងដែលខ្ញុំអាចនឹងនិយាយបាន វវយេយេ I miss you every single day. I miss you every single day. ฉันคิดถึงคุณหรือฉันคิดถึงเธอทุกวันเลยคำว่าเลยนี่เขมรก็ใช้คำว่าเลย เลย ภาษาเขมรพูดว่าเลย คนไทยเรียกว่าเลย เขมรเลย ขยมนึกเนี่ย เรียงเรือทางไงตรงนี้ผมพิมพ์มาผิดนะครับ มันไม่มีวอแหวนนะครับ ถ้าตามที่ผมเขียนนี่อ่านว่าระเวียง ระเวียงแปลว่าระหว่าง ขยมนึกเนี่ยระเวียง รัวทางไง ไม่ใช่นะครับ ขยมนึกเนี่ยเรียงรัวทางไง เอาตัววอแหวนออกนะครับ ตัวที่สองที่มันมีหางตวัดขึ้นไปนั่นคือวอแหวนเอาออก ผมหลงเขียนมาผิดนะครับ ไอ้ตัวนี้อ่านว่าระเวียงแปลว่าระหว่างนะครับ ต้องเอาวอแหวนที่หางตวัดขึ้นไปนี่ออกมีแต่รอเรือสระอางองู เรียกว่าเรียงรัวทางไงนะครับ ขยมนึกเนี่ยเรียงรัวทางไง ฉันคิดถึงคุณ ฉันคิดถึงเธอทุกวัน I miss แปลว่าคิดถึงนะครับ you แปลว่าคุณ every แปลว่าทุกๆ single แปลว่าเดี่ยวๆ day แปลว่าวัน Why must my life be filled with sorrow? Why แปลว่าทำไม must จะต้อง my ของฉัน life ชีวิต be เป็น fill แปลว่าเติม ก็คือทำให้เต็ม หรือว่าเติม with แปลว่ากับ หรือ หรือด้วย หรือใส่เข้าไปก็ได้ เหมือนกับที่เขาทำอาหารเนี่ยเขาบอกว่า with with ไอ้ อย่างงนอย่างนี้นะครับ ก็คือ ประกอบไปด้วยหรือใส่เข้าไปหรือกับ with แปลว่ากับ sorrow sorrow ก็คือ ความโศกเศร้าหรือความหม่นหมองนะครับ ทำไมชีวิตของฉันจะต้องเต็มไปด้วยกับความเศร้านะ ภาษาเขมร ทำไมว่าเหตุเวยจีวิตระบอขยม เหตุใดเหตุใดเหตุอะไรเพราะอะไรชีวิต ของฉันจีวิตระบอขยมจำบัตเราจำเป็นจะต้อง ពោពេញទៅដោយ เต็มไปด้วย ពោពេញទៅដោយแปลว่าเต็มไปด้วย เจียมุยแปลว่ากับ อับเซาะที่แดงๆอยู่ข้างล่างอันเดียวนี่นะครับ อับเซาะอับเซาะ อับเซาะแปลว่าความเบื่อหน่าย ความเหนื่อยหน่าย ความ ความเศร้า ความโศกเศร้า ความเศร้าหมอง ภาษาเขมรมีคำว่าโศกเศร้าเศร้ามอง โศกเศร้าเศร้ามองก็แปลเหมือนไทยนะครับ แล้วก็อับเซาะอับเซาะนี่แปลว่าความเบื่อหน่าย ความเซ็ง ความเหนื่อยหน่าย ហេតុអ្វីជីវិតរបស់ខ្ញុំចាំបាច់ត្រូវពោពេញទៅដោយជាមួយអផ្សុក ឬពោពេញទៅដោយសៅហ្មង ឬពោពេញទៅដោយសោកសៅ ถ้าความก็สกเดยนะครับ สกเดยแปลว่าความ Oh love you more than I can say โอ้รักคุณมากเกินกว่าที่ฉันจะสามารถพูดออกมาได้ภาษาเขมร អូស្រឡាញ់អ្នកច្រើនជាងដែលនឹងអាចនិយាយចេញមកបានដែលខ្ញុំនឹងអាចនិយាយចេញមកបាន កន្លែងនេះខ្ញុំភ្លេចសេខ្ញុំ Oh don't you know I need you so คุณไม่รู้เหรอว่าฉันต้องการคุณมาก ภาษาเขมรภาษาเขมร អ្នកមិនដឹងឬទេថាខ្ញុំត្រូវការចង់បានអ្នកខ្លាំង អ្នកใช้กับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้แปลว่าคุณหรือท่าน หรือผู้ก็ได้ ก็คือผู้ทำเนี่ยทเวอ เนี่ยมันดังหรือเตคุณไม่รู้เหรอ คุณไม่รู้หรอกเหรอ ว่าทาแปลว่าว่าขยมฉันผม เตรากาแปลว่าต้องการ จองบานอยากได้ เนี่ยคุณหรือท่าน คลังแปลว่าอย่างแรงอย่างมาก Oh tell me please I got to know Oh tell me please I got to know โปรดกรุณาบอกฉัน ฉันจำเป็นต้องรู้ Tell แปลว่าบอก me แปลว่าฉัน please แปลว่าโปรดกรุณา I แปลว่าฉัน gotta แปลว่าต้อง หรือจำเป็นต้อง gotta แปลว่าต้องหรือจำเป็นต้อง know แปลว่ารู้ ภาษาเขมรคำว่าโปรดหรือคำว่ากรุณาเขมรพูดว่าสมเมตตานะครับ เหมือนกับป้ายต่างๆ ที่เวลาเขามีก่อสร้างถนนหรือมีก่อสร้างตึกอะไรอย่างนี้เขาจะเขียนว่าสมเมตตา สมเมตตาประหยัดประแยงอย่างเงี้ยก็คือโปรดกรุณาระมัดระวังอย่างเงี้ยเขาจะเขียนว่าสมเมตตาในภาษาไทยก็คือโปรดหรือกรุณา กรุณาก็ใช้เหมือนกัน บอกปรับฉันขยม จำเป็นต้อง จำบัด จำบัดเต้า รู้ดัง สมเมตตากรุณาปรับขยมขยมจำบัดเต้าดัง Oh tell me please I got to know ต่อมานะครับมันต่อมก Do you mean to make me cry? Do you mean to make me cry? ขึ้นต้นด้วย do you เป็นคำถามนะครับ ขึ้นต้นด้วย do นะเป็นคำถาม ภาษาเขมรถ้าขึ้นต้นคำถามก็คือใช้คำว่าเตอเตอเขมรจะขึ้นต้นคำถามว่าเตอ Do you mean to make me cry? คุณหมายความว่าอยากทำให้ฉันร้องไห้หรือคุณหมายความว่าอยากทำให้ฉันร้องไห้หรือ เตอเนี่ยเมียนในทาจองทวออยขยมยมเมนเต เตอเนี่ยเมียนในทา จองทวออยขยมยมเมนเต เตอเป็นคำถามขึ้นต้นคำถาม เนี่ยคุณหรือท่านเมียนในมีความหมาย ทาว่าจองอยากเทวทำออยให้ขยมฉันหรือผมยม ร้องไห้หรือร้องเฉยๆก็ได้ เหมือนกับ จาบยม จาบยมก็คือนกนกร้องอย่างเงี้ย คำว่ายมนี่ใช้ทั้งว่าร้องไห้ก็ได้ยมร้องเฉยๆก็ได้ แมนเตใช่ไหม คำว่าแมนนี่แปลว่าใช่ มันแมนไม่ใช่ออตแมนไม่ใช่ เตเป็นคำถาม เตนี่แปลว่า หรือก็ได้หรือแปลว่าหลอกก็ได้ เหมือนกับคำว่าเตเตไปไหมเตมันเตเตไม่ไม่ไปหรอก Am I just a another guy? Am I just another guy? ฉันเป็นเพียงแค่คนอื่นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าฉันเป็นเพียงแค่คนอื่นอีกคนหนึ่งหรือเปล่า ภาษาเขมรភាសាខ្មែរខ្ញុំគឺជាត្រឹមតែគ្រាន់តែអ្នកដទៃអ្នកផ្សេងមួយអ្នកទៀតមែនទេខ្ញុំฉันหรือผม เนี่ยเนี่ยปรนุผมเนี่ยสไลฉันเนี่ยปรก็นิยายคุณแองทาฉันบาน แต่เพียเจริญกินิยายคุณแองทาผม ผมมีในทาขยมไว้เนี่ยบอกไปทาเสาะ ขยม ฉันคือคือเจียเป็นตรึมแต่กรวนแต่เพียงแต่เพียงแค่หรือแค่หรือเพียง เนี่ยเดเตยคนอื่น เนี่ยพเซงคนอื่น อีกเตียด คนมนุษย์เนี่ย คนมนุษย์เนี่ยหนึ่งมวย หรือเปล่าแมนเต ចប់ហើយក៏ទៅមើលខ្លួនឯងក៏បានមើលម្ដងទៀតក៏បានខ្ញុំសរសេរថៃផងខ្មែរផងអង់គ្លេសផងយើងក៏បានពាក្យថៃផងថៃអង់គ្លេសខ្មែរจบแล้วนะครับ ท่านไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเขมรนะครับ ท่านก็ได้คำศัพท์นะครับ ผมทำเพิ่มจากวิดีโอที่แล้ว เพราะว่าวิดีโอที่แล้วมีหนึ่งหน้า อันนี้มีมีสองหน้านะครับ ขอให้มีโชคดีวาสนาดีนะครับ ได้พบกันใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ សូមឲ្យមានសំណាងល្អហើយចាំជួបគ្នាថ្មីម្ដងទៀតសូមជម្រាបលាបាទសូមឲ្យមានសំណាងល្អขอให้มีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ។